สารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
ค่ำวันนั้นซึ่งเป็นวันต้นสัปดาห์ ประตูห้องที่บรรดาศิษย์กำลังชุมนุมกันปิดอยู่เพราะกลัวชาวยิว พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ตรงกลางตรัสกับเขาทั้งหลายว่าสันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ตรัสดังนี้แล้วพระองค์ทรงให้บรรดาศิษย์ดูพระหัตถ์และด้านข้างพระวรากาย เมื่อเขาเหล่านั้นเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็มีความยินดีพระองค์ตรัสกับเขาอีกว่าสันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระบิดาทรงส่งเรามาฉันใดเราก็ส่งท่านทั้งหลายไปฉันนั้นตรัสดังนี้แล้วพระองค์ทรงเป่าลมเหนือเขาทั้งหลายตรัสว่าจงรับพระจิตเจ้าเถิด ท่านทั้งหลายอภัยบาปของผู้ใดบาปของผู้นั้นก็ได้รับการอภัย ท่านทั้งหลายไม่อภัยบาปของผู้ใดบาปของผู้นั้นก็ไม่ได้รับการอภัยด้วย โทมัสซึ่งเรียกกันว่าฝาแฝดเป็นคนหนึ่งในบรรดาอัครสาวก12คนไม่ได้อยู่กับอัครสาวกคนอื่นๆเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมา ศิษย์คนอื่นบอกเขาว่าพวกเราเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว แต่เขาตอบว่าถ้าข้าพเจ้าไม่ได้เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์และไม่ได้เอานิ้วแยงเข้าไปที่รอยตะปู และไม่ได้เอามือคลำที่ด้านข้างพระวรากายของพระองค์ข้าพเจ้าจะไม่เชื่อเป็นอันขาด8 วันต่อมาบรรดาศิษย์อยู่ด้วยกันในบ้านนั้นอีกโทมัสก็อยู่กับเขาด้วยทั้งๆที่ประตูปิดอยู่พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ตรงกลางตรัสกับเขาทั้งหลายว่าสันติสุขจงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด แล้วตรัสกับโทมัสว่าจงเอานิ้วมาที่นี่และดูมือของเราเถิด จงเอามือมาที่นี่คลำที่สีข้างของเรา อย่าสงสัยอีกต่อไปแต่จงเชื่อเถิด โทมัสทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า และพระเจ้าของข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่าท่านเชื่อเพราะได้เห็นเราผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็นก็เป็นสุข พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
พี่น้อง วันนี้เราฉลองพระเมตตา พ่อก็อยากจะ นำเรา ให้มารู้จัก พระเมตตามากขึ้น เราเห็นรูปของบุคคลหนึ่ง ก็คือซิสเตอร์โฟสตินา เวลานี้ก็เป็นนักบุญแล้ว เวลาเป็นเด็กก็เหมือนเราทุกคน ขยันไปวัด ศรัทธา ชอบไปมิสซาแก้บาปรับศีล โฟสตินา สำนึกเสมอว่าทุกครั้งที่รับศีลมหาสนิท พระเยซูเจ้าอยู่กับเขา เดินไปกับเขา เวลาอายุ 20 ปี ไปเต้นรำกับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเห็นพระเยซูเจ้าประจักษ์มา และดูเหมือนว่าภาพทุกอย่างหายหมด มีแต่เธอกับพระเยซูเจ้า แล้วพระเยซูเจ้า ก็พูดกับ โฟสตินาว่าเธอจะให้เรารอเธอนานแค่ไหน ความหมายคือพระเยซูเจ้าอยากจะให้ซิสเตอร์โฟสตินาเนี่ยเข้าอาราม ไปเป็นซิสเตอร์ โฟสตินาก็เลยไปสมัครเข้าอารามตามที่พระเยซูเจ้าบอก อารามหลายคณะปฏิเสธไม่เอา เสร็จแล้วก็มีคณะหนึ่งรับไว้ แต่ทว่าไม่รับทันที ทดลอง1 ปี โฟสตินาก็อดทน จากนั้นเข้ามาอยู่อาราม ก็เป็นชีวิตที่เรียบง่าย ทำงานในครัว ทำงานในสวน มีหน้าที่เปิดปิดประตูบ้าน ไม่มีอะไรโดดเด่น และเป็นคนที่มีความอดทน แม้จะมีความยากลำบากอะไรก็อดทน ที่สุดมา อยู่มาวันหนึ่ง พระเยซูเจ้าประจักษ์มา ในห้องนอน พระเยซูเจ้าประจักษ์มา ในลักษณะนี้แหละ มือขวายกขึ้นอวยพร มือซ้ายแตะหน้าอก แล้วมีแสง สีขาวและสีแดงออกจากพุ่งออกมาจากหัวใจของพระองค์ ซิสเตอร์โฟสตินาเห็น แล้วพระเยซูเจ้าบอกว่า จงเขียน จงให้ วาดรูปนี้ขึ้นมา และเขียนคำว่าพระเยซูเจ้าข้า ลูกวางใจในพระองค์ พระเยซูเจ้าบอกสารแก่ซิสเตอร์โฟสตินาว่า เราต้องการให้ภาพนี้ เป็นที่รู้จักทั่วโลก อยากจะให้ภาพนี้ ตั้งไว้ในวัด เพื่อทุกคนจะได้เห็นภาพนี้แล้วคิดถึงพระเมตตาของเรา พระเยซูเจ้าบอกกับซิสเตอร์โฟสตินาว่าแสงที่พุ่งออกจากดวงใจของพระองค์ หมายถึงพระเมตตาของพระองค์ ที่มนุษย์จะรอดได้ก็อาศัยพระเมตตา ฉะนั้นเรามนุษย์จะต้องมาตักตวง เอาพระเมตตาของพระองค์ แสงที่พุ่งออกมาจากหัวใจของพระองค์เปรียบเสมือนกับน้ำพุ พี่น้องรู้ดีเวลานี้ฤดูร้อน เราต้องการฝน เราต้องการอากาศที่ชุ่มเย็น พระเยซูเจ้าบอกว่าแสงที่พุ่งออกมานั้นเปรียบเหมือนกับน้ำพุที่ไหลออกมา พระองค์อยากจะให้เรามาตักตวงเอาน้ำนี้ คือพระเมตตาของพระองค์นั่นเอง แน่นอนพระเยซูเจ้าพูดหลายครั้งว่า พระเมตตาของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่กว่ามหาสมุทรไม่มีที่สิ้นสุด และแม้เรามนุษย์จะบาปหนาแค่ไหนก็ตาม ขอแต่เรามนุษย์มาพึ่งพระเมตตาของพระองค์และคิดถึงพระเมตตาของพระองค์ คนนั้นก็จะได้รับการอภัยบาป ได้รับการยกบาป ขอแต่ให้เราคิดถึงว่าพระองค์นั้น มีเมตตาอย่างเหลือล้น ซิสเตอร์โฟสตินาก็ไปบอกกับพ่อวิญญาณ พ่อวิญญาณก็หาคนมาวาดรูปนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วซิสเตอร์โฟสตินาก็มาดูรูปนี้ เห็นว่าวาดไม่เหมือน ไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือนกับที่ตัวเองเห็น แล้วซิสเตอร์โฟสตินาก็ร้องไห้ เพราะรูปมันไม่เหมือน เสียดายเสียใจ อยากจะให้ทุกคนเห็นพระเยซูเจ้าเหมือนอย่างที่ตัวเองเห็น แล้วพระเยซูเจ้าก็ บอกกับซิสเตอร์โฟสตินาเวลาที่พระองค์ประจักษ์มา ในนิมิต บอกกับว่าไม่ต้องเสียใจ กับรูปที่วาดขึ้นมา ว่าไม่เหมือน เพราะใจความสำคัญไม่ได้อยู่ที่รูป แต่ใจความสำคัญอยู่ที่เราแต่ละคนนะ วางใจในพระองค์ไหม อันนี้แหละสำคัญที่สุด พระเยซูเจ้าอยากจะให้เราวางใจในพระองค์ ไม่ให้เรามั่นใจในตัวเอง ไม่ให้เรามั่นใจกับสิ่งต่างๆ แต่ให้เราวางใจในพระองค์ เพราะฉะนั้นพี่น้อง เราจะเห็น รูปพระเมตตาในวัดของเรา และก็มีรูปของซิสเตอร์โฟสตินา พระเยซูเจ้า พระองค์บอกกับเราว่าเรา สามารถ มารับพระเมตตาของพระองค์ได้ โดยผ่านทางศีลมหาสนิทและศีลอภัยบาป พี่น้องรู้ดี ในบรรดาศีลศักดิ์สิทธิ์7ศีล ศีลศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือศีลมหาสนิท เพราะศีลมหาสนิทนั้นเป็นตัวตนของพระเยซูเจ้าทั้งครบ ทั้งพระกายและพระโลหิตของพระองค์ พระเยซูเจ้ามอบพระเมตตาของพระองค์ให้เราผ่านทางศีลมหาสนิท พระองค์หล่อเลี้ยงวิญญาณเราและอยู่กับเราเดินไปกับเรา อีกศีลหนึ่งก็คือศีลอภัยบาป แน่นอนพี่น้อง ศีลอภัยบาปเป็นศีลแห่งพระเมตตา เพราะศีลอภัยบาปนั้นทำให้เราคืนดีกับพระเจ้า พระเยซูเจ้าจึงบอกว่า จงมาแก้บาป จงมาแก้บาปเพราะเรานั่งรอ พระเยซูเจ้าบอกเรานั่งรอลูกอยู่ที่นั่น เราเป็นเราเองที่นั่งอยู่ที่ฝาแก้บาป และอภัยบาปให้ลูก พระเยซูเจ้าพระองค์อยากที่จะมอบ พระเมตตาของพระองค์ ให้เราผ่านทางศีลแก้บาป พระเยซูเจ้าอยากจะให้เราวิงวอน สวดขอพระเมตตาของพระองค์ ถ้าหากว่าเรา รู้จักมาหาพระเยซูเจ้าและขอพระองค์ เหมือนเด็ก ที่ขออะไรจากพ่อแม่ พระเยซูเจ้าจะพอใจมาก พี่น้องคงมีประสบการณ์ ถ้าลูกของเราไว้ใจเรา มีปัญหาอะไรเขามาพูดกับเรา เขาไม่ปิดบังสักอย่าง ลูกของเราขาดอะไรต้องการอะไรมาบอกพ่อบอกแม่ พ่อแม่จะรู้สึกภูมิใจลูกไว้ใจเราเนาะ เหมือนกัน พระเยซูเจ้าจะภูมิใจมาก ถ้าเรารู้จักมาวอนขอพระเมตตาจากพระองค์ พระองค์จะภูมิใจเพราะพระองค์อยากที่จะให้พระคุณพระพรพระเมตตาของพระองค์แก่เราอยู่แล้ว ขอแต่ให้เราหันมาพึ่งพระเมตตาของพระองค์ อีกประการหนึ่งนะประการที่สองก็คือพระเยซูเจ้า อยากจะให้เรา นำพระเมตตาของพระองค์ไปให้คนอื่น คือให้พระเมตตาของพระองค์นี้ ผ่านทางเราไปสู่ผู้อื่น เหมือนกับว่า พระองค์ใช้เราเป็นเครื่องมือ เหมือนกับซิสเตอร์โฟสตินา พระเยซูเจ้าต้องการใช้ซิสเตอร์คนนี้ ให้เป็นเครื่องมือของพระองค์ในการเผยแผ่พระเมตตา เช่นเดียวกันพระเยซูเจ้าก็อยากจะใช้เราเป็นเครื่องมือของพระองค์ นำพระเมตตาของพระองค์ไปให้คนอื่น ประการที่สาม พระเยซูเจ้า อยากจะให้เราวางใจในพระองค์ นี่แหละคือหัวใจของรูปพระเมตตา คือให้เราวางใจในพระองค์ ไม่ว่าเราจะทุกข์ เราจะมีปัญหาจะมีความลำบากในชีวิต หรือเราจะรู้สึกสิ้นหวัง ขอให้เราวางใจในพระเมตตาของพระองค์ เป็นต้น พระเยซูเจ้าบอกกับซิสเตอร์โฟสตินาว่า เป็นต้น ให้เราสวดสายประคำพระเมตตา ให้กับคนใกล้ตาย ให้กับคนป่วย วันนี้ก่อนมิสซาพี่น้องทำสมบูรณ์แล้ว พี่น้องถวายเกียรติรูปพระเมตตาก็คือแห่พระเมตตา และก็พี่น้องสวดสายประคำพระเมตตาหนึ่งสายก่อนมิสซา พระเยซูเจ้าบอกว่าคนป่วยคนใกล้ตาย เมื่อได้รับการสวดสายประคำพระเมตตาแล้ว เราจะหลั่งความเมตตาของเรามาสู่วิญญาณของบุคคลนั้น พ่อได้ยินประสบการณ์ของหลายๆคน ที่เขาไปเยี่ยมคนป่วย คนใกล้ตาย แล้วเขาสวดสายประคำพระเมตตา แล้วสิ่งที่เขาเล่าให้พ่อฟังก็คือว่า คนป่วยหรือคนใกล้ตายนั้นมีสันติสุขในจิตใจ อันนี้สำคัญ มโนธรรมของเขาสงบ และถ้าพระจะเรียกเขาไป เขาก็ไปหาพระด้วยใจที่พร้อม ด้วยมโนธรรมจิตใจที่สงบ นี่แหละพี่น้อง คือพระหรรษทานพระเมตตาของพระ ช่วยเตรียมวิญญาณเราผ่านทางพระเมตตาของพระองค์ ที่มาที่ไป ของสายประคำพระเมตตาก็คือว่า ซิสเตอร์โฟสตินาเห็นนิมิต เห็นนิมิตคือทูตสวรรค์ของพระเจ้าลงมา แล้วก็ประหัตประหารเหล่ามนุษย์ ฆ่าเหล่ามนุษย์ ซิสเตอร์โฟสตินาเห็นแล้วก็ตกใจ เสร็จแล้วได้ยินเสียงอยู่ในหู เดชะพระมหาทรมานอันน่าเศร้าสลดยิ่งของพระเยซูเจ้า ขอทรงโปรดเมตตาลูกทั้งหลายเถิดเห็นไหม ซิสเตอร์โฟสตินาได้ยินคำนี้อยู่ในหูตลอด บทสวดสายประคำพระเมตตา เหมือนกับพระเยซูเจ้าต้องการเผยแสดงสายประคำพระเมตตาให้กับซิสเตอร์โฟสตินาให้สวดอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเสียงที่ดังอยู่ในหูซ้ำไปซ้ำมาเดชะพระมหาทรมานอันน่าเศร้าสลดยิ่งของพระเยซูเจ้า ขอทรงโปรดเมตตาลูกทั้งหลายและชาวโลกทั้งมวลเทอญ สักพักหนึ่ง ทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่ในนิมิตที่ลงมาประหัตประหารมนุษย์ ทูตสวรรค์นั้นก็หายไป หายไปเพราะบทสวด ที่เราสวดนั่นแหละ ซิสเตอร์โฟสตินา บันทึกทุกอย่าง ลงในสมุด และสมุดเล่มนี้เขาก็เอามาตีพิมพ์ และแปลเป็นภาษาทั่วโลก แม้แต่ภาษาไทยเราก็มี บันทึก การเผยแสดงพระเมตตาของพระเยซูเจ้า ซิสเตอร์โฟสนาบันทึกทุกเรื่อง การเผยแสดงทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้เราฉลองพระเมตตานะ บทพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้า แสดงองค์ให้กับบรรดาอัครสาวก พระองค์กลับคืนชีพแล้ว บรรดาอัครสาวกเห็นกับตา เป็นพยานด้วยชีวิต ถึงการสิ้นพระชนและการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า และพระเยซูเจ้าบอกกับอัครสาวกในพระวรสารวันนี้ว่า ท่าน อภัยบาปของผู้ใด บาปของผู้นั้นก็จะได้รับการอภัย ท่านไม่อภัยบาปของผู้ใด บาปของผู้นั้นก็จะไม่ได้รับการอภัย พระเยซูเจ้าพูดกับอัครสาวก พระองค์มอบพระเมตตาของพระองค์ให้บรรดาอัครสาวก ให้เรามนุษย์ พระเมตตาของการอภัยบาปพี่น้อง เราทุกคน เรารู้ดีว่า เราบกพร่องผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เราก็ไว้ใจว่าพระเป็นเจ้าจะให้อภัยเรานะ เอาละก็ขอให้เราทุกๆคน ได้มีความรักต่อพระเยซูเจ้า วิงวอนพระเมตตาของพระองค์ด้วยความไว้วางใจ และขอให้เราได้นำพระเมตตาของพระองค์ไปยังเพื่อนมนุษย์ เป็นต้นคนที่มีความทุกข์ คนป่วย และคนใกล้จะสิ้นใจ นะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน